นอนหนูอ่ะ
ไปนั่งคันไหน นั่งคันไหน ไปคันสอง
เอา ถามเนี่ย
ความลับครับ ถ้าอยากรู้ก็ ต้องรอติดตาม
ก็ความรัก ไม่ใช่ความลับ ถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดอ่ะ
เป็นยังไงนะ
พี่มิว อึด อดทนไหมครับพี่มิว อีกคนอีกนิดเดียวนิดเดียวครับพี่มิว
มันใหญ่ไม่พอสำหรับเรา
หลับไปก่อนนะ อย่าเพิ่งอึนะ
เอาคนสีเลอแต่งหน้า
ก็นึกว่าใหญ่
หมอบอกว่าให้ลดของหวานทำอะไรอยู่เนี่ย
กินนมครก
หลวงพ่อคือคอรกอคืออะไร
คนรักกัน ไม่น่าจะทำได้ลงความซื่อตรงไม่มีบ้างเลยหรืออะไร
อะไรอ่ะ
ไม่มันโทรมาครับไม่โทรมาผมไม่ได้โทรหามัน
โอ้ยเธอจะกะทิ
พอแล้วที่เรายอมทนกับความเสียใจ พอแล้วที่มีน้ำตา
เข้าใจ
พอแล้วก็ ไม่มีค่า
พอแล้วอย่าบีบขาฉัน
จ้า
เหนื่อยใจเข้าใจปะ
ใครหายพูด
เหนื่อยใจ
มีอยู่คนเดียวเราน่ะ
อย่ายืนกลางแจ้งมากกลัว
ไป ลงวันนี้แต่งตัวคู่กันเนาะ
ไม่ต้องถอด
เขินนะ
เขาแต่งกันทั้งบริษัท
ก็ไม่ถึงตอนกลางคืน
ลูกอิชิกาวะเราเล่นโวยัส
ไม่แล้วโวยัสคืออะไร
โวยัสคือการเดินทางอย่างสนุกสนาน
แล้วเดินทางกับเธอจะสนุกสนานไหม
เดินอยู่ ตลอดชีวิต
พิธีกร
ทุกคนและเข็มขัดแล้ว ฝนโปรยลงมา ทำไมเขาไม่ฟังกันเลยอ่ะพี่
โอ้ยงงมาก ขอผ้าห่มค่ะ
แก๊ง
คนนั้นขอ
เอา ใครขออ่ะ เอาใหม่ ไม่อยากได้กาแฟค่ะแต่อยากได้แกฟ้า เอาไปดิน้องเจ้าขาว
ไปไหนไปไหนอ่ะ
อยู่คันไหนเนี่ย
อะไรนะ อยู่คันที่สองครับ
แต่อยู่คนละทีมนะ
แล้วก็ชวนเราทีมแต่ว่าเราก็ยังรักกันเหมือนเดิม แต่ว่าทีมผมชนะจ้ะ
ไม่ได้รักจ้ะ โปรโปรโปรปงชื่อ
เป็นอะไรกันอ่ะ
เต้อยู่ทีมอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
อยู่ทีมอะไรหรอ
มินนี่เหรอ มีทีมนี้ปะ
อย่าเพิ่งอันฟอนะ เพิ่งอันฟอนะ เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตกนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บาหลีกันนะคะ
นี่เราจะดูนะว่า ลีธานัท จะได้รูปนี้
เดินมา
เมื่อไหร่
เดินมา เดินมาแบบไม่รู้ตัวว่ามีคนถ่ายอยู่
ตะวันลีจะได้รูปนี้เมื่อไหร่
อะไรนะ
ลีจะ
เมื่อมีอารมณ์
เอ้ย ตอบดีๆดิ
ร้องเพลงของใครอยู่วะ
หน้าเป็นไรหน้าเป็นไร
โอ้โห inner มึงแบบ inner ดีแต่ร้องดีเลยไปนิด
จ่ายเงิน
นิ้วบวม นิ้วบวมเพราะแกะกุ้ง
แกะใครอ่ะ
แกะให้หมา
พูดอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวพลังก็หมดพอดี
สวยอะดูดิสวยอะสวยปะ
สวยดี
ซ้อมเหรอ
ประชุมกัน
แม่จะเป็นยังไงนะแม่จะเป็นยังไงนะ เอาไว้ ไม่คิดว่าจะเป็นมึงที่อยู่ในน้ำ
ตุ๊บป่อง ลอยตุ๊บป่องป่อง ปวดฉี่อ่ะ